ไขมันในช่องท้องคือศัตรูตัวร้ายที่ไม่ใช่แค่ทำให้เราอ้วนอย่างเดียวนะ แต่ยังเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ เบาหวาน และมะเร็ง แต่วันนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้จะมาแจก 7 วิธีลดไขมันในช่องท้องยังไงให้ได้ผลค่ะ วิธีแรกลดน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว ขนมหวาน เครื่องดื่มน้ำหวานต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะกระตุ้นให้ไขมันสะสมในช่องท้องโดยตรงค่ะ วิธีที่ 2 เพิ่มโปรตีนให้เพียงพอค่ะ ว่าจะเป็นไข่ต้ม เนื้อไก่ ปลา ถั่ว ช่วยให้การเผาผลาญไขมันและลดความหิวได้ดีมาก วิธีที่ 3 ออกกำลังกายแบบ HIIT หรือการคาร์ดิโอ อย่างน้อยสัปดาห์ละประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 20-30 นาที จะเป็นการเดิน วิ่ง ว่ายน้ำ อะไรก็ได้นะคะที่เราชอบ วิธีที่ 4 ค่ะ จัดการกับความเครียด เพราะฮอร์โมนความเครียดนะคะ จะทำให้ไขมันสะสมในช่องท้องมากขึ้น อาจจะลองหันไปทำสมาธิ โยคะ หรือการทำกิจกรรมที่เรารู้สึกว่ามันผ่อนคลาย วิธีที่ 5 นะคะ นอนหลับให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงนะ เพราะการนอนน้อยทำให้ฮอร์โมนควบคุมความหิวผิดปกติ เราจะกินมากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว วิธีที่ 6 นะ เพิ่มไฟเบอร์จากผักผลไม้ธัญพืชเต็มเมล็ดนะ มันจะช่วยทำให้อิ่มท้องนานมากขึ้น ระบบขับถ่ายเราดี และลดการสะสมไขมันในช่องท้องได้ วิธีสุดท้ายนะคะดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อยวันละ 2-3 ลิตรนะคะ เพราะน้ำจะช่วยเร่งการเผาผลาญและขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ หลายคนเนี่ยมองข้ามแต่สำคัญมากจริงๆนะคะควรจำไว้นะคะว่าการลดไขมันในช่องท้องไม่มีทางลัดค่ะ เราจะต้องใช้เรื่องของการกินถูกวิธีออกกำลังกายพักผ่อน และต้องใช้ความสม่ำเสมอร่วมด้วยนะคะ การทำครบ 7 ข้อนี้นะ รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆในคลิปถัดไปนะคะ